สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเพื่อนเสี่ยZ4 กล่าวอาลัยลั่นเพื่อนไม่อยากให้ใครตายขอสังคมเป็นธรรมจากกรณีอุบัติเหตุเก๋งสปอร์ตหรูยี่ห้อ บี เอ็ม ดับเบิลยู รุ่น ซี โฟร์ ของนายสุรภักดิ์ภูชัยแสงหรือตุ้มอายุ สี่สิบเก้า ปีพุ่งเหินข้ามเกาะกลางถนนชนกับรถยนต์ยี่ห้อซูซูกิรุ่นสวิฟจนมีผู้เสียชีวิตสองรายก่อนที่นายสุรภักดิ์จะทนพิษบาดแผลไม่ไหวเสียชีวิตในเวลาต่อมาเหตุเกิดที่จังหวัดเพชรบูรณ์นั้นวันนี้มีการฌาปนกิจศพเป็นที่เรียบร้อยท่ามกลางญาติและเพื่อนที่เดินทางมาร่วมงานโดยหนึ่งในเพื่อนของนายสุรภักดิ์ได้พูดไว้อาลัยครั้งสุดท้ายโดยเล่าถึงประวัติความเป็นมาการต่อสู้ของนายสุรภักดิ์จนทำให้มีฐานะดีกลายเป็นโปรแกรมเมอร์ระดับต้นๆและการต่อสู้ในแนวคิดประชาธิปไตยโดยตอนหนึ่งเพื่อนได้กล่าวว่าเรื่องอุบัติเหตุเรื่องอุบัติเหตุครั้งนี้เป็นที่น่าเศร้าเสียใจต่อทั้งตัวตุ้มและน้องที่ไปกับตุ้มและขอเสียใจอย่างสุดซึ้งกับสองครอบครัวรถสวิฟที่เสียชีวิตในครั้งนี้ด้วยที่เขาก็ไม่รู้เรื่องอะไรถ้าตุ้มลุกขึ้นมาพูดได้ตอนนี้ผมขอเดาใจว่าตุ้มจะเสียใจมากตุ้มเป็นคนดีมากมีจิตใจเมตตาคอยช่วยเหลือไม่ใช่เฉพาะบุคคลเขาเป็นคนช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือระบอบประชาธิปไตยตั้งแต่ผมรู้จักกับเขาตั้งแต่ปี สองห้าสี่เก้า ตุ้มไม่เคยนิ่งดูดายเพิกเฉยต่อความอยุติธรรมใดๆถ้าวันนี้ตุ้มยังอยู่ตุ้มจะเสียใจมากที่ทำให้น้องทั้งสองคนเสียชีวิตทั้งนี้ผมกล้าพูดแทนเพื่อนผมได้เลยว่าตุ้มไม่มีเจตนาและตุ้มเป็นลูกผู้ชายพอที่จะรับผิดชอบและวันนี้ต้องรับผิดชอบชีวิตของเขาแล้วครับเพราะฉะนั้นใครที่จะพูดถึงตุ้มนะครับขอให้พูดด้วยความเป็นธรรมตุ้มไม่ได้อยากให้เกิดอุบัติเหตุตุ้มไม่ได้อยากให้ใครตายตัวตุ้มก็ไม่ได้อยากตายตุ้มยังมีภารกิจเพื่อประเทศชาติและประชาธิปไตยอยู่ตุ้มจะยังวางมือไม่ได้ถ้าประเทศนี้ยังไม่ใช่ของประชาชนขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ